ก็เป็นที่น่าตกใจสำหรับแฟนมวยกุนขแมร์ เมื่อไม่นานมานี้ รายการมวยไทยโลก WBC ที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย เบิร์ดสังเขมกุนขแมร์แพ้ให้กับโยธินเอฟกรุ๊ป โดยกรรมการก็สั่งยุติการชกตั้งแต่ยกแรก เพราะมีรอยแตกที่บริเวณคิ้วด้านซ้าย หมอไม่รับเย็บ แต่มันก็ทำให้แฟนชาวกุนขแมร์เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก บางคนก็มาบอกว่ามันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย เขาจะไปยอมรับความจริงได้ยังไงล่ะ เพราะเบิร์ดสังเขมเป็นแชมป์ซีเกมถึง2สมัย ซีเกมที่เขมรจัดขึ้นเองอะนะ ชาวเขมรบางคนก็มาบอกว่า เราต้องการแก้แค้น
តោះបងប្អូនសូមសម្លេងទះដៃតាមគ្នាទាំងអស់គ្នាតោះ។
อ่ะ ดูแล้วชาวเขมรก็น่าจะเดือดพอสมควร แพ้ใครก็ได้ แต่ห้ามแพ้มวยไทย เบิร์ดสังเขปก็น่าจะโดนถล่มหนักพอสมควร ที่ทำให้ชาวกุนขแมร์อับอายขายขี้หน้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับฟังคอมเมนต์กันดีกว่า คอมเมนต์แรกนะครับ พี่แกก็คงจะหัวร้อนน่าดูนะครับ WBC โคตรบ้า WBC นี่มันห่วย WBC โคตรบ้าเลย ขยะ หมอที่โง่เขลา และบ้าระห่ำกับโครงการ WBC คอมเมนต์ต่อมาครับ แพ้ก็คือแพ้ มันคือความจริง คอมเมนต์ต่อมาครับ คิ้วแตกนิดเดียว เลิกแข่งทันที ฉันไม่เคยเจอ กลัวแพ้เขมร อย่าพยายามที่จะเป็นลูกผู้ชายเลย หมอคนนี้คือกรรมการ คอมเมนต์ต่อมาครับ การต่อสู้ไม่ยุติธรรม เกมโง่ๆ กรรมการโง่ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ในฐานะแฟนกุนขแมร์ฉันอยากจะแสดงความรู้สึกต่อผู้จัดงาน WBC ว่ามันไร้สาระและไม่ยุติธรรมอย่างยิ่ง ที่จะหยุดการแข่งขันด้วยบาดแผลที่เล็กๆน้อยๆ ในขณะที่เขายังไม่เสียการควบคุมตั้งแต่ต้นยก โลกเห็นว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดระหว่างผู้จัดงานชาวไทย และชาวออสเตรเลีย ในการวางแผนเพื่อชาวไทย มันเป็นความนิยมชื่อเสียงที่แท้จริงใช่หรือไม่ คุณสามารถเพลิดเพลินกับแชมป์ของคุณ และขอให้คุณรู้เอาไว้ ว่าเราไม่ได้ตาบอดหรือโง่ คอมเมนต์ต่อมาครับ มวยไทยกลัวที่จะสู้กับกุนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาครับ แผลที่คิ้วของนักมวยเขมร นั้นลึกเกินไป ใกล้กับดวงตาของเขาเกินกว่าที่จะยอมให้ชกต่อไป เลือดออกเกือบจะปิดกั้นตาของเขา การตัดสินใจอย่างเป็นเอกฉันท์ของแพทย์สองคนให้หยุดการต่อสู้นั้นเป็นที่ยอมรับ คอมเมนต์ต่อมาครับ นัดนี้ไทยเตรียมมา ไม่น่าแปลกใจเลยที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาครับ การโกงมวยที่เลวร้ายที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันหวังว่าพวกเขาจะจัดงานนี้ใหม่ เพื่อให้นักมวยสองคนนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากผ่านไป 3 หรือ 6 เดือนที่ไหนสักแห่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ นัดต่อไปต้องจัด เพราะไม่ยุติธรรม คอมเมนต์ต่อมาครับ ถึงเวลาที่ดีที่จะหยุดการแข่งขันโดยไทย งานนี้เตรียมโดยคนไทย ไทยกลัวกุนขแมร์แพร่ไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ เราขอยืนกรานที่จะสอบสวนแพทย์ประจำสนาม ที่หยุดการต่อสู้อย่างอคติ โดยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย นี่คือการแข่งขันชกชิงแชมป์โลกที่น่าอับอาย ซึ่งสนับสนุนโดยสหพันธ์มวยไทยแห่งประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ สังเขปได้รับชัยชนะเหนือใจชาวกัมพูชา งานนี้จัดโดยคนไทย ไม่ต้องสนใจว่าแมตช์นี้จะยุติธรรมหรือไม่ ยังไงก็ตาม เราควรยอมรับและเสริมกำลังเทคนิคของเรา ให้สู้ต่อไปในอนาคตอันสั้นนี้ ฉันหวังว่าทีวีกัมพูชา จะเชิญโยธินกรุ๊ปมาที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับ การตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรม คนกัมพูชาส่วนใหญ่รับไม่ได้ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายครับ พวกเขากลัวกุนขแมร์อย่างมาก และกลัวอย่างยิ่งที่จะถูกนักสู้ของเราทุบตีจนล้มลง ลองคิดดูอีกครั้งว่า WBC นี้ไม่ยุติธรรม ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ถ้าอยากให้แอดแก้ไขอะไรตรงไหนก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ